ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กับพี่ในเกม Five Nights at Freddy ภาคที่สี่ในคืนพิเศษกันนะผมเย้ ก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าเมื่อคลิปที่แล้วนะผมก็เจ้า Nightmare นะผมใครยังไม่ได้ดูวะต้องจัดแล้วผมพลาดไม่ได้เลยครับผมเพราะความโหดมันนี่คือแบบโอ้โหเอาไปสิบกะโหลกครับผมบอกเลยว่าสิบกะโหลกอะมันวิ่งคือแบบฟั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 บนะผมโอ้โหนึกว่า The Flash นะฮะ <laughs> ก็โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะมาจัดคืนพิเศษให้ดูกันนะผมซึ่งมันมีโหมดใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะจะเป็นโหมดอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ก่อนอื่นเข้าไปในเอ็กต้าก่อนนะผม อ่าฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะผมหุ่น animatronic นะผมที่เพิ่มขึ้นมาก็จะประกอบไปด้วยเฟดดี้นะผมมีอยู่แล้วเนาะ บอนดี้นะผมนี่ ดูหน้าตากันดิอย่างปั่นครับผม Nightmare Chica นะผมถือคัพเค้กด้วยแล้วก็ฟ็อกซี่นะผม Nightmare Foxy เนาะ เราจะเป็นเจ้า Nightmare Fredbear นะผมโอ้โห วันตุ๊กมาเลยอะ <laughs> น่ารักนะผมก็ความเก่งมันตอนแรกที่พี่เจอพี่ก็ว่ายากอยู่นะคืนที่ห้าครับผมแต่พอเจอ เจ้า Nightmare นี่คือโอ้โหคนละคนละแบบเลยอะจริงๆอันนี้เป็น Plushtrap นะผม Plushtrap ที่เวลาเราไปเล่นมินิเกมใช่ไหมอ่าแล้วมันจะแบบแท็บๆนะผมมันจะให้วิ่งแหละมันจะให้ตรงมาตรงแถบแล้วค่อยฉายไฟฉายอะไรประมาณนั้นครับผม และในส่วนดีครับผมตัวสุดท้ายได้มาแล้วนะผม Nightmare นั่นเองครับผมว้าวเรียกว่าโอ้โห มันคล้ายๆอ่ะจริงๆมันคล้ายๆไอ้เจ้านี่นะ Nightmare Fredbear นะครับผม Nightmare Fredbear เนี่ยจะมีหมวกสีม่วงตรงโบเป็นสีม่วงนะครับผมแล้วก็มีกรงเล็บแหลมคมเหมือนกันแต่อันนี้จะเปลี่ยนหมวกเป็นสีเหลืองนะผมแล้วก็โบสีเหลืองแต่ว่ากรงเล็บนี่ก็คือแบบ เงาวิ่งขึ้นนะผมคล้ายๆเขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆแบบ ชุบไทเทเนียมอะไรประมาณนี้ครับผมข้างในหุ่นเนาะใช่ไหมเออใช่แหละอันนี้ก็เงาอยู่นะ <laughs> โอเคครับผมมาดูกันต่อไปฮะเป็น Making Foxy เนาะอันนี้ก็เคยดูกันไปแล้วครับผมอ่าทำเจ้าเฟส Foxy ขึ้นมาแล้วครับผม เป็นเจ้า Fredbear นะครับผม เออ ฉาก <laughs> หรือบอกให้ระวังฉาก jump scare นะเดี๋ยวพี่จะเปิดไปเรื่อยๆเลยนะผมก็อาจจะตกใจหน่อยแต่เสียงมันจะไม่เหมือนตอนเราเล่นเกมนะเสียงจะไม่เหมือนตอนเราเล่นเกมนะ ชิก้าบอนนี่ เออโหอันนี้ใครวะไอ้เฟดดี้เนี่ยตั้งแต่พี่เล่นมาพี่ยังไม่เคยโดนมันเลยได้มาได้ไงเนี่ย อันนี้ไอ้เฟดดี้ที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมถ้าไอ้ตัวสามสามตัวนั้นมันแบบทำไฟกระพริบเยอะๆใช่ไหมแล้วมันจะออกมาใช่ไหมครับผมอันนี้จริงๆเล่นมายันคืนที่เจ็ด พอพอก็ไอ้ Five Nights at Freddy's ภาคสองอะไอ้บอลลูนอะไม่เคยเจอ <laughs> ไม่เคยเจอมันมาถอดถ่านไฟฉายเลยครับผมไอตัวนี้ก็ไม่เคยเจอมันแห่เลยนะฮะ โอเคอันนี้เป็นเฟสแบร์นะผม ไอ้นี่ก็ แรกๆพี่ก็งงอะจริงๆตอนที่มันแบบเข้าเข้ามาในห้องอะในประตูหรือว่าออกข้างหลังอะโคตรงงเลยไอ้ตัวเนี้ย แต่หลังๆก็เริ่มจับทางได้เวลามันมีเสียงขำเนาะก็มันก็จะอยู่ในห้องแค่นั้นแหละครับผมแต่จะมีเสียงขำหลอกด้วยนะเออมันหลอก <laughs> มันวิ่งอยู่ข้างนอกแต่มันขำเฉย นี่ครับผมอันนี้เป็นคัพเค้กนะจากเจ้าชิก้าเวลาไม่ค่อยได้ไปดูมันใช่ไหมตอนแรกไอ้หุ่นยนต์ม่วงๆตัวนี้เห็นไหมคิดว่าไปส่องไฟฉายใส่มันเยอะนะผมที่ไหนได้เป็นคัพเค้กชิก้านะผม อันนี้พัดแถบก็ยังไม่เคยโดนเหมือนกันครับผมเวลา jump scare เนาะอ้าว Nightmare กว่า ก็เล่นจบแล้วทำไม Nightmare ไม่มีอ่ะ แล้วก็ Fun อันนี้เป็นการเล่นนะผมเล่นแถบเนาะอันนี้พี่ก็เคยเล่นให้ดูแล้วนะผมแล้วก็โหมด Nightmare ผม ก็จัดไปแล้วครับผม ขอไม่พูดว่า easy นะ <laughs> พูดไม่ได้จริงครับผม แล้วก็มาส่วนนี้ครับผมโหมดใหม่ที่พี่จะเล่นนะก็ไอ้สองข้างล่างเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรนะผมน่าจะเป็น เฮ้ยมี Balloon Boy ด้วยว่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมแล้วก็อันนี้เป็น challenge นะครับผม อ่าเราจะมาดูนะผมอันนี้เป็น house map นะผม map ในบ้านเหรออันนี้ fast night คืนพิเศษที่เร็วใช่ไหมเป็นคืนแบบเร็วๆเลยใช่ไหมอันนี้เป็น danger อันตราย อันนี้บอกได้เลยว่าอันตราย แบบหมายถึงว่าจะมีอะไรส่งซิกอย่างนี้เหรอเดี๋ยวเรามาลองดู house map แล้วกันนะผมเป็นยังไง เฮ้ยโอ้ยมันได้หมดเลยนี่ว่ะความจริงอ่ะเอาเริ่ม house map ก่อนไหม house map ก่อนเนาะ แต่ความจริงพี่ควรจะไอ้นี่หมดเลยนะ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ danger คือกลัวมันไม่รู้ไงว่ามันยังไงอันเนี้ยรู้อยู่แล้วนะผมความเร็วนะอ่ะแล้วก็ danger เดี๋ยวไม่รู้อะไรครับผม ก็เหมือนกับบ่งบอกความอันตรายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ามาสตาร์ท จัดครับผมเอามันสามอย่างเลย ไม่ต้องลีลาแล้วครับผม Nightmare ในคืนที่เจ็ดให้ด้วย มาให้เดี๋ยวพี่ขอจัดวางเมาส์ก่อนเฮ้ย เฮ้ยมันมีบอกแบบแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยไอ้นี่มาไอ้นี่มา ไอ้สีฟ้าฟ้าเสียงวิ่งฟ็อกซี่เหรอ โอ้สามารถดูได้ครับผมชิก้าใช่ไหมเหลืองๆเนี่ยเฮ้ย มีตัวมาข้างๆ อ๋อถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็คือมันเหมือนมันมันมันมาส่องดูข้างๆนะครับผม อ่าโอเคครับผมและไอการบอกอันตรายคืออะไรอ่ะเฮ้ยคืนรวดเร็วมันรวดเร็วจริงๆว่ะ เฮ้ยเหมือนพี่จะไม่ได้ดูข้างหลังเลย เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบแล้วกู มันจะมีห้องข้างๆนี้ด้วยไอ้ที่ชิก้ามันไปแบบว่าค้นของปะ อ่ะอะมันจะมีเสียงคุยขยะอะไรเงี้ยใช่ไหม โอเคสีแดงคือเจ้าฟ็อกซี่ครับผมบอนนี่แล้วก็ชิก้าครับผม เพลิดเพลินกันเลยถ้าอยู่แบบเนี้ยคือพี่ไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ไกลครับผม อันนี้ก็จะเหมือนเป็นห้องเก็บรวบรวมพวกมันใช่ไหมเพราะตอนแรกอะตอนเกิดมามันอยู่ในห้องนี้เลยครับผมแล้วก็ประกอบด้วยทางซ้ายมือและขวามือครับผม มันวิ่งอะไรกันอะไอ้ฟ็อกซี่อยู่ฝั่งนี้ละ ไปฉายมันหน่อย <laughs> เฮ้ยแล้วคืนมันเร็วมากเลยนะ ค่ำคืนที่เร็วมากเลยนะผมอาจิก้าไปกินอาหารนี่แก อ้าวฟ็อกซี่เดี๋ยวไปช่วยส่องเฮ้ยนี่มันไม่มาเลยนี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันคืนเจ็ดนะเว้ยมันไม่มาเลยหรือว่าไอ้ danger อะไรนั่นวะ ใช่ไหม ไอไอไอไม่มีไม่พบอันตรายใช่ไหมครับผมอ๋อเดี๋ยวพี่ขอเล่นอีกรอบแบบปลดอันนั้นออกแล้วกันนะเพราะว่า มันไม่รับรู้อันตรายเลยอะรู้สึกว่ามันไม่เข้ามาหาพี่เลยอะ โอเคชิก้ามาข้างๆครับผม เดี๋ยวพี่ส่องอ๋อไปเฮ้ยมันไม่เข้า <laughs> มีแต่สามตัวหลังเนี่ยแหละที่ที่ก่อกวนเฮ้ยมาแล้วครับผม Nightmare มาแล้วฮะอยู่ทางนี้ครับผมโอเคไปทางนี้ละ <laughs> โอ้โคตรง่ายง่ายขึ้นเยอะครับผมแล้วค่ำคืนผ่านไปโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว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  เอ๊ะเอ๋เอ๊ะเอ๋โอ้โห อย่างนี้บอกเลยว่า easy ฮะจะให้กูแพ้ได้ไงครับผมเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเออนั่นไงมันขำหลอกครับผมเห็นไหม อุ้ยอุ้ยทันว่ะทันว่ะขอโทษด้วยทันว่ะไอ้หนู ทันว่ะเฮ้ยตีห้า <laughs> โคตรเร็วเลยครับผม เอ้า เอ้าเอ้าดูมันวิ่งดูมันวิ่งดูมันวิ่งสวนเลน นั่นมันขำหลอกครับผมทั้งๆที่มันวิ่งอยู่นะฮะ เอ้า มันยังอยู่ครับผมโอเคไปละ อ้าวมาทางนี้อีกฮะ เฮ้ยข้างหลัง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เขาเรียกว่า double easy ครับผมทุกคน โอ้โหโคตรง่ายอ่ะ โคตรของโคตรง่ายครับผมทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวต้องจูนสมองก่อนคือค่ำคืนมันเร็วมากเลยเว้ยทุกคน <laughs> คือแบบโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย มันมีจริงอะมันเกิดขึ้นแล้วครับผมมันต้องอย่างนี้สิครับผม เออ อีกรอบนะพี่ขออีกรอบนะเพราะว่า คือมันมันมันก็ดีแหละไอ้คืนเร็วๆอ่ะ แต่ไอเนี่ย <laughs> คือแบบ เฮ้ยแต่มันไม่มาเลยจริงๆนะผม คือมันจะบอกอันตรายเหรอสมมติมันจะออกมายังไงอ่ะมันจะมีอ่า ถ้าแปลจริงๆแล้วอ่ะมันคือแบบเหมือนประมาณว่าบอกเกี่ยวกับอันตรายแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงเมื่อกี้มันไม่บอกอะไรพี่เลยนะ มันจะมีอะไรข้างๆเหรอหรือยังไง ถ้าสมมติพี่เอา Fast Night ออก เอานี้ออกสมมุตินะ มีแต่ House Map ถ้ามีแต่ House Map เนี่ยมันจะเป็นไงอ่ะเดี๋ยวลองดูเฮ้ยเราเอา Fast Night ด้วยเนาะ มันจะได้เร็วๆครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนมาเอาแต่ Danger นะฮะ อันนี้เราลองสามก่อน อันนี้จะเป็น House Map นะครับผมกับ Fast Night นั่นเองครับผม คืนที่เจ็ด จากที่พี่โคตรเล่นโคตรยากแล้วก็ไม่ผ่านนะครับผมกลายมาเป็น easy แบบ easy ฮะ คือมัน easy ไปเลยเว้ย <laughs> โอเคมันไม่มากันเลย มาแล้วครับผมตัวแรก โอเค ชิกกี้นะครับผมชิกกี้อยู่ข้างๆขวานะผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ยมาแล้ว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 ข้างๆแล้ว นี่ไงนี่ไงอ่าไล่มันไปครับผมแล้วก็ฉายฟ็อกซี่ โอเคครับผมบอนนี่มาข้างๆแล้วเฮ้ย อันนี้ก็คือพี่ไม่ได้ใส่ไอตัว Danger มาเนาะ โอเคไปแล้วครับผม จะเป็น Fast Night กับ House Map map ในบ้านเลยนะผม อ่าว่างๆก็อย่าลืมฉายข้างหลังคือมันเร็วไปครับผมแล้วก็ <laughs> แล้วก็มันง่ายไปจนพี่แบบ พี่ไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลยอะ ไอตอนที่เล่นคืนเจ็ดคือกูตื่นเต้นมากแล้วมันโคตรยากมากครับผมต้องบอกว่ามันยากมากจริงๆฮะ แล้วมาเจอแบบนี้นะครับผมอ่าจิก้า <laughs> จิก้าลูกพ่อ ไปกินอาหารอีกแล้วเหรอ โอเคครับผมยังไม่มีใครลงมานะฮะ โอเคครับผมมาขวาแล้วเจ้าฟ็อกซี่ มาครับผมชิก้า โอเคฉายไปครับผมฉายไล่ไปครับผมสักพัก Nightmare จะมาแล้วนะครับผม แล้ววันวันเวลาโคตรเร็วแบบนี้พี่เล่นหนึ่งหนึ่งถึงเจ็ดได้เลยเนี่ยเอาหนึ่งถึงเจ็ดแบบรวดเดียวเลยนะถ้าเจอ <laughs> ถ้ามีสูตรแบบนี้ครับผมหนึ่งถึงเจ็ดนะวันเดียวแบบไม่ตายก็ยังได้ครับผม เอาครับผม Nightmare มาละ ซ้ายครับผมออกขวาครับ ตอนนั้นน่ะพี่ต้อง ต้องวิ่งแบบฟุบฟับฟุบฟับเลยนะเพื่อกันมันอ่ะแต่ตอนนี้คือแบบง่ายมากครับผม Nightmare เอ็งรู้หรือเปล่าเอ็งอ่ะมัน easy <laughs> เอ็งรู้หรือเปล่าว่าเอ็งอ่ะมัน easy แค่ไหนฮะ มาเจอกระสุนโกงของข้า <laughs> กลายเป็นว่าคนมาดูคลิปนี้พี่ของพี่คลิปแรกจะหาว่าพี่เฮ้ยพี่ฮะมึงชนะได้เพราะโกงอะไรเงี้ย เฮ้ยไปดูก่อนหน้านี้ครับผมนี่ไม่มีสูตรโกงเนี่ย มือเมอนี่แข็งเลยนะ <laughs> อุ้ยข้างหลังครับผมเวลากดแต่ละทีนี่คือมือแข็งเลยนะเมื่อก่อนอะ ไปแล้วครับผมออกซ้ายครับ แต่คือตอนเนี้ยพออ่ามันมีให้เล่นนะผมแต่เราจะต้องปลดล็อกมันได้เมื่อตอน เราชนะคืนเจ็ดแล้วเท่านั้นนะผม มัน easy จริงไว้ <laughs> ทำไมไม่มีภาคสองแบบนี้บ้างอะเออ เดี๋ยวมาดูในรอบที่สามนะผมพี่จะลองไม่ใช้เรื่องของ House Map นะแต่จะเป็น Danger Indicator แล้วกันนะผมซึ่งอันนี้ ตัวบ่งบอกความอันตรายเนี่ยพี่ยังไม่รู้นะผมแล้วมันมีเรื่องของ Fast Night พี่ใส่เข้าไปด้วยนะจะได้เร็วๆครับผมมาอีกรอบเดียวพอ ค่ำคืนที่เจ็ดโอ้โหพี่ผ่านคืนที่เจ็ดสองรอบแบบรัวๆครับผมทุกคนเฮ้ยไม่มี House Map เรียบร้อยแล้วครับผม เอาครับผม ไม่มี House Map ก็จะตึงๆหน่อยนะครับ ฟังเสียงก่อน คือตอนมี House Map พี่สามารถบ่นได้เว้ย แต่ถ้าไม่มีอ่ะพี่ขอไม่บ่นนะผมเพราะเดี๋ยวเสียงมันจะกบกันนะ เสียงของเสียงของการวิ่งแต่ละตัว อ่าฮะ ยังรอดอยู่ครับผม ชิก้าจิก้าใจเย็น เสียงมันสวนเลยเว้ย เสียงมันสวนกับเสียงพูดพี่อะ โอเคยังรอดครับผม ไม่ไม่มี House Map ก็ยากนะจริงๆถ้าไม่มี House Map อ่ะ เฮ้ยนี่ไงอ๋อมันมี มันมีเสียงเตือนแบบนั้นเลยครับผม โอเคโอเคเข้าใจแล้วก็คือออกไปปุ๊บมันเตือนแบบตึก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 เลยใช่ไหม อ่าถ้ามันไปอยู่ข้างๆเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอ้ยยังอยู่ ทำไมมันไม่ไปอ่ะ โอเคไปละ โอ้โหคืออย่างนี้บอกเลยว่า ก็ระดับ easy หนึ่งนะผม โอเคโอเคเห็นไหมมันได้บอกครับผมถ้าเราเปิดประตูไปอีกรอบแล้วมันไม่อยู่แล้วมันก็จะมีไอ้เครื่องหมายตกใจไม่อยู่แล้วเนาะ เอ้ยอย่างนี้ก็ดีดิ โอเคใกล้จะตีสี่แล้วนะผม Nightmare มาแล้ว โอ้โหแม่งวิ่ง ขยันวิ่งเนาะ เฮ้ย ทำไมเองไม่เตือนน่ะ เฮ้ย ทำไมกับไหนแม่ไม่เตือนน่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยกับไหนแม่ไม่เตือน เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยครับผม ข้างหน้า <laughs> มันเตือนกับทุกตัวเลยอะผมยกเว้น Nightmare นะผมอะไรวะ โอเคครับผมก็จะเป็นสูตรต่างๆนะผม โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปนะผมสำหรับค่ำคืนพิเศษนี้นะผมก็จะเป็นการปลดล็อกนะผมตัวสูตรในโหมด Extra ออกมานะผมคือถ้าทุกคนอยากจะได้ในส่วนนี้นะผมทุกคนต้องเอาชนะคืนหนึ่งถึงเจ็ดนะผมโดยรวม โดยโดยรวมถึง Nightmare ด้วยนะผมในโหมดคืนที่เจ็ดเนาะ Nightmare ก็จะค่อนข้างโหดหน่อยนะผมในในส่วนนี้ถ้าใครแบบว่าฟังเสียงต้องฟังดีๆนะขนาด พี่บ่นน้อยแล้วนะมันยังแบบเสียงมันยังแบบพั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 บเลยนะผม คือถ้าบ่นเยอะๆฟังไม่ออกจริงๆครับผมต้องต้องนิ่งๆฟังไว้ครับผมแล้วก็ ในส่วน cheats นะผมก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวสูตรช่วยเนาะสูตรโกงนั่นแหละก็จะมีเรื่องของ House Map นะผมเป็นตัวเปิด map อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะผมเป็นเปิด map ออกมาเลยคืออันเนี้ยพี่บอกเลยว่าโคตรจะง่ายครับผมถ้ามี <laughs> ถ้ามีมันเนี่ยหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยพี่ไม่ตายเลยนะจริงๆไม่พลาดไม่ไม่แพ้ด้วยจริงๆแล้วในเรื่องของ Fast Night นะผม จะสังเกตว่าแต่ละคืนเนี่ยเร็วมากเร็วชนิดว่าเร็วมากๆนะผมก็ก็ดีครับผมอันเนี้ยก็ช่วยในเรื่องหนึ่งเลยที่เราจะแบบว่าให้มันผ่านไปเร็วๆเนาะแต่ว่ามีจะมีเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจ <laughs> กูเล่นจบคืนหนึ่งถึงเจ็ดแล้วมีมาเพื่ออะไรเนี่ยเออเผื่อใครอยากแบบอ่าเขาอยากให้แบบเห็นตัวช่วยแบบว่าอยากเล่นอะไรที่มันง่ายขึ้นดีๆขึ้นเพราะว่าเราเล่นแบบหาหรือโหดมาแล้วไงเขาอาจจะให้ช่วยอย่างนี้ใช่ไหมเราเล่นแบบว่าโอ้โหเครียดมานานมาเยอะแล้วนะผมก็เลยจัดแบบนี้ให้นะผมควรจะใส่ไว้ที่ภาคสองด้วย <laughs> ภาคสองภาคสองแม่งหนักจริงๆครับผมแล้วก็ในส่วนของ Danger นะครับผมอันนี้เป็นตัว Indicator เนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกนะผมก็เท่าที่ได้เห็นเนาะว่าเวลาเราเปิดประตูไปถ้าเกิดมันมีไอ้เจ้าบอนนี่หรือว่าเจ้าแต่มันไม่ค่อยมาเลยเนาะเมื่อคืนอ่ะถ้าถ้ามีเจ้าบอนนี่นะผมหรือว่าเจ้าชิก้าเนี่ยออกมาข้างๆมันจะมีเสียงเลยใช่ไหมถ้ามันอยู่ข้างประตูมันจะบอกเตือนเลยให้เราปิดประตูได้เลยครับผมโดยไม่ต้องฉายไฟฉายไปดูนะโดยโดยปกติอ่ะเราเล่นอ่ะเราจะฟังแต่เสียงอ่าเป็นเสียงหายใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยก็จะช่วยอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่มันไม่ได้ช่วยของไอ้นั่นเว้ยไอ้ Nightmare อ่ะมันไม่ออกเลย <laughs> Nightmare แม่งอยู่ข้างประตูเตรียมแห่แล้วมันก็ยังไม่โอ้โหไม่บ่งไม่บอกอะไรกูเลย <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็นี่จะเป็นสำหรับค่ำคืนพิเศษนี้เนาะก็คงจะจบไปแล้วนะผมสำหรับ Five Nights at Freddy ในภาคที่สี่ครับผมโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผม easy ฮะ <laughs>